เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาวอากาศหนาวเย็นจนทั่วทั้งหมู่บ้านคลุมไปด้วยหมอกป้าตุ้ยกับป้าพิมพ์ต่างก็พากันก่อไฟผิงหน้าบ้านเพื่อคลายหนาวแต่ดูเหมือนลมเช้านี้จะเล่นตลกกับทั้งคู่เพราะควันไฟจากบ้านป้าพิมพ์ดันลอยฟุ้งไปทางบ้านป้าตุ้ย ป้าตุ้ยเริ่มรู้สึกไม่สบายจมูกกับกลิ่นควันไฟที่ลอยมาจนต้องโบกมือไล่พลางตะโกนข้ามรั้วป้าพิมพ์ควันไฟป้ามันลอยมาทางบ้านฉันหมดเลยนะหายใจไม่ออกเลย ป้าพิมพ์ซึ่งกำลังยืนผิงไฟอย่างสบายใจหันมายิ้มขำแหมควันไฟก็แค่นิดหน่อยเองนะป้าตุ้ยจะกลัวอะไรนัก ป้าตุ้ยกอดอกขมวดคิ้วจะให้ฉันยืนดมควันทั้งวันหรือยังไงล่ะกลิ่นนี้มันแสบจมูกจะตาย ป้าพิมพ์ยังคงยิ้มแย่ๆและพูดล้อเลียนโอ้ยป้าตุ้ยก็เวอร์ไปควันมันก็แค่ลอยมาตามลมพอแป๊บเดียวก็หมดแล้วฉันก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันลอยไปถึงบ้านเธอนี่นา ป้าตุ้ยยังไม่ยอมไม่ยักรู้ว่าลมมันจะเล่นงานฉันทุกเช้าคงต้องให้เธอย้ายที่ก่อไฟไปตรงอื่นบ้างแล้วละมั้ง ป้าพิมพ์หัวเราะขำแล้วจะให้ฉันก่อไฟตรงไหนดีและเอาไว้หลังบ้านได้ไหมและเธอจะได้ไม่ต้องดม ทั้งสองคนสลับกันแซวไปแซวมาชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาต่างอมยิ้มเพราะรู้ดีว่าป้าพิมพ์กับป้าตุ้ยไม่เคยจะลงรอยกันได้จริงจังแต่ทุกการทะเลาะก็มักลงเอยด้วยเสียงหัวเราะเสมอ ท้ายสุดป้าพิมพ์ก็ทำตามที่ป้าตุ้ยแนะด้วยการเลื่อนกองไฟไปทางหลังบ้านนิดหนึ่งคราวนี้ควันไฟก็ไม่ลอยไปทางบ้านป้าตุ้ยอีกและทั้งคู่ก็ได้คลายหนาวอย่างสบายใจโดยไม่ต้องทะเลาะกันอีกอย่างน้อยก็จนกว่าจะมีเรื่องใหม่ ให้โต้เถียงกันอีกนั่นเอง เมื่อป้าพิมพ์ย้ายกองไฟไปหลังบ้านตามคำแนะนำของป้าตุ้ยแล้วคิดว่าจะจบเรื่องควันไฟสักทีแต่เช้าวันถัดมาป้าพิมพ์เกิดได้ไอเดียจะเอาหนังวัวมาเผาเพื่อทำอาหารเมนูแกงขี้เหล็กพร้อมกับควันโขมงและกลิ่นฉุนที่ลอยฟุ้งเต็มบ้านแต่กลิ่นนั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่หลังบ้านป้าพิมพ์มันลอยตามลมไปถึงบ้านป้าตุ้ยอีกจนได้ ป้าตุ้ยที่กำลังทำกับข้าวอยู่ถึงกับทำหน้าเหยเกพลางย่นจมูกโอ้ยนี่มันอะไรกันอีกเนี่ยกลิ่นอะไรเหม็นคลุ้งไปหมดเธอรู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือป้าพิมพ์แน่ๆก็เลยเดินไปหลังบ้านตะโกนเรียกเสียงดังยายพิมพ์นี่เธอเอาอะไรมาทำอีกล่ะคราวนี้เหม็นไปทั่วเลย ป้าพิมพ์ที่กำลังจัดการกับหนังวัวก็หันมายิ้มแย่ๆโอ้ยป้าพิมพ์ก็แค่เผาหนังวัวนิดหน่อยเองจะได้เอามาทำอาหาร ป้าตุ้ยยืนกอดอกและจ้องป้าพิมพ์แบบไม่พอใจเผาหนังวัวแบบนี้กลิ่นมันลอยไปถึงบ้านฉันหมดเลย ทำอะไรก็เห็นใจบ้านข้างๆบ้างสิเธอ ป้าพิมพ์หัวเราะขำแม้แม่ป้าตุ้ยก็ลมมันดันพัดมาทางบ้านเธอเองต่างหากจะให้ฉันไปบังคับลมเหรอ ป้าตุ้ยทำหน้าไม่พอใจ ถ้าเธออยากจะเผาอะไรอีกฉันว่าไปหาเนินที่ลมไม่พัดมาทางบ้านคนอื่นเถอะ ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงบ่นของป้าตุ้ยกับป้าพิมพ์ต่างพากันขำกับท่าทางเอาจริงเอาจังของทั้งสองแต่สุดท้ายป้าพิมพ์ ก็ยอมเก็บหนังวัวแล้วดับไฟตามคำขอของป้าตุ้ยแต่ก่อนกลับยังแอบแซวป้าตุ้ยไปหนึ่งทีว่าต่อไปป้าพิมพ์จะระวังลมพัดให้มากขึ้นแล้วกันจะได้ไม่ต้องรบกวนเธอทุกวัน ป้าตุ้ยยิ้มพลางส่ายหัวก็ดีเลยจะได้ไม่ต้องมาตีกันทุกเช้า เรื่องราวก็จบลงด้วยเสียงหัวเราะเบาๆของทั้งคู่และเหล่าชาวบ้านที่ยังคงขำขันกับเรื่องราวระหว่างบ้านป้าตุ้ยกับป้าพิมพ์